โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เดิมอาศัยโรงธรรมของวัดเพชรจริกเป็นที่จัดการเรียนการสอน ต่อมาเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชในสมัยนั้น ได้รับโอนกิจการของโรงเรียนมาสังกัดเทศบาล เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และทำการก่อสร้างต่อเติมอาคารเรียนมาเป็นลำดับ และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนชุมชนวัดเพชรจริก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายสมนึกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช มีดำริจัดตั้งโรงเรียนต้นแบบเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนเทศบาล โดยมุ่งเน้นนโยบายพัฒนาความเป็นเลิศด้านวิชาการ และได้ขยายฐานนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้ชื่อโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก จนกระทั่งถึงปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทศบาลนครนครศรีธรรมราช มีนโยบายที่จะยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา จึงได้อนุมัติงบประมาณ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน โดยจัดการเรียนการสอนเฉพาะในระดับมัธยมศึกษา และทำการปรับปรุงอาคารสถานที่ และเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอน โดยนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาสมัยใหม่ เข้ามาช่วยพัฒนาการเรียนการสอน ปัจจุบันโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยห้า คน ครูผู้สอนทั้งหมด หกสิบแปด คน บริหารงานโดยนางพฤษภาปุยานุสรณ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สาม คน ประกอบด้วย นางสาวสุกัญญาสุวรรณรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ นายนิมนต์ทองนอก รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายกิจการนักเรียน และนายวุฒิพงษ์ชูเสือหึง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริการ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ การพัฒนามุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ บนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรม เอกลักษณ์ความเป็นไทย ก้าวสู่เวทีวิชาการสากลอย่างมีศักดิ์ศรี ด้วยปรัชญาการศึกษาที่ว่า วิชาการเลิศล้ำ คุณธรรมยอดเยี่ยม เปี่ยมประชาธิปไตย มีวินัยตลอดกาล และเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาตามวิสัยทัศน์และปรัชญาดังกล่าวนำไปสู่การวางแผนการจัดการเรียนการสอน โดยนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัย โดยการสนับสนุนด้านงบประมาณเป็นอย่างดีจากเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อการพัฒนาความรู้ และสร้างเสริมประสบการณ์ผ่านโครงการต่างๆของโรงเรียน อาทิเช่น การส่งเสริมการเรียนรู้โดยการทดลองจริงในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ทั้งที่โรงเรียน และห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อเสริมศักยภาพในการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระวิชา ผ่านห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้ห้องสมุดเพชรวิเชียร ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ในการค้นคว้าความรู้ผ่านหนังสือ และเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ให้นักเรียนก้าวทันเทคโนโลยี โดยมีมุมพักผ่อนอ่านหนังสือที่มีบรรยากาศร่มรื่นผ่อนคลาย และสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตไร้สาย การจัดติวเข้มนอกเวลาเรียน โดยมีหอพักนักเรียนสำหรับนักเรียนชั้นม.ปลาย เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาอันมีค่าสำหรับการเรียนอย่างเต็มที่ หลีกเลี่ยงข้อจำกัดด้านการเดินทางและค่าใช้จ่าย การให้นักเรียนได้รอบรู้โลกภายนอก ด้วยการเชิญวิทยากรพิเศษมาบรรยายเรื่องน่ารู้ ในห้องเรียนรวมขนาด สามร้อย ที่นั่ง เพื่อเสริมประสบการณ์นอกตำราเรียนเป็นต้น นอกจากนี้เพื่อเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดจากการเรียนการสอนที่เข้มข้น โรงเรียนได้จัดบริการห้องพัฒนาศักยภาพทางร่างกาย หรือฟิตเนส ไว้บริการนักเรียนและบุคลากรทุกคนของโรงเรียน ในเวลาหลังเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ด้านกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้ร่วมกันทำกิจกรรม อันเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกตำราเรียน รู้จักการวางแผนการทำงาน มีความเสียสละ ทุ่มเท รู้รักสามัคคี เช่นกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี กิจกรรมวันสำคัญทางประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ ทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงระยะเวลาการเป็นนักเรียน ในสังกัดโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ล้วนเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยปณิธานอันเข้มแข็งของโรงเรียน ที่มุ่งจะพัฒนานักเรียนทั้งในด้านวิชาการ และประสบการณ์นอกตำราเรียน เพื่อพัฒนาคนที่มีคุณค่าออกสู่สังคม เพื่อพัฒนาบ้านเมืองและประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าเช่นนานาอารยประเทศต่อไป